ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ซื้อหุ้นกู้ช.การช่างจำกัดมหาชน 100,000 บาทอายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.3% ต่อปีนะครับในชุดที่ 1 นะ เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ บริษัท ช.การช่างจำกัดมหาชนนะครับเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้หุ้นกู้มีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ย 3.3% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 เสนอขายไม่เกิน 2,500,000 หน่วยหรือคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 2,500 ล้านบาทนะครับ หุ้นกู้ชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ย 3.6% ชำระครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 เสนอขายไม่เกิน 1,600,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,600 ล้านบาท ชุดที่ 3 หุ้นกู้อายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ย 3.8% ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 เสนอขายไม่เกิน 500,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 500 ล้านบาทนะครับ และหุ้นกู้ชุดสุดท้ายชุดที่ 4 อายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ย 4% เสนอขายไม่เกินนะครับ1ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,000 ล้านบาทนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2578 ชำระ ดอกเบี้ยนะครับทุกๆ 6 เดือนนะทุกๆหุ้นกู้ เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันต้องจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นมูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท นะครับโดยอยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัท ช.การช่างจำกัดมหาชนปี 2566 วงเงินนะครับ 75,000 ล้านบาทนะครับซึ่งโครงการหุ้นกู้ ที่ผู้ออกหุ้นกู้เสนอขายภายในรอบ 2 ปีนะครับอันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ A ลบแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2568 และเวลาการจองซื้อหุ้นกู้วันที่ 18 21 และ 22 เมษายน 2568 นะครับเสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้ขอสงวนสิทธิ์ในการเสนอขายสำหรับบุคคลบางลักษณะนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับและผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะซื้อหุ้นกู้ 100,000 บาทอายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ย 3.3% เรามาดูกันนะครับ เดือนที่ ปีแรกปีที่ 1 นะครับเดือนที่ 1 ถึง 6 นะครับเนื่องจากปันผลทุกๆ 6 เดือน เงินต้น 100,000 ดอกเบี้ย 3.3 จำนวนวัน 181 วัน ดอกเบี้ยรับ 1,636 บาท 44 สตางค์ เดือนที่ 7 ถึง 12 จำนวนวัน 184 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ 1,663 บาท 56 สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยตลอด 3 ปีนะครับ ที่ปันผลมาก็ 9,900 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยต้องหักภาษีจ่าย 15% 9,900 บาท หัก 15% หัก 1,485 บาท เท่ากับได้รับ 8,415 บาทรับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 100,000 บวกดอกเบี้ย 8,415 บาท เป็น 18,415 บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ เราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆนะครับและหุ้นกู้ที่กำลังจะเปิดจองซื้อในช่วงนี้นะครับ มาพูดคุยกันฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ